สวัสดีครับ วันนี้มีข้อคิดดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเอาเรื่องของลักษณะผู้นำที่ดีมาฝากครับ โดยที่ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเรื่อง Super Level ครับ เขียนโดยอดีตเป็นผู้บริหารบริษัทซัมซุงนะครับ ชื่อว่าคุณควอนโอฮยุน โดยในขณะที่เล่าไปครับก็อยากให้ทุกคนหลับตาลองนึกภาพของผู้บริหารหรือผู้นำที่เรากำลังคิดถึงอยู่ ในเบื้องต้นของหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าลักษณะของผู้นำที่ดีและผู้นำที่แย่เป็นยังไง ผมจะพูดถึงแค่ลักษณะของผู้นำที่ดีนะ คือหนึ่งต้องมีความซื่อตรงครับสองมีความอ่อมน้อมถ่อมตน แล้วก็สามมีความไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากข้างในของผู้นำครับ สิ่งสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยก็คือมาจากการอบรมสั่งสอนของครอบครัว หรืออยู่ในสภาวะแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ อยู่ที่ดีก็กลายเป็นคนดีครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปครับ หรือบางคนอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี แต่ก็กลับกลายเป็นผู้นำที่แย่ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับ คุณสมบัติทั้งสามนั้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันหรืออนาคต มันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ผู้นำที่ดีต้องมี แต่เอาจริงๆมันไม่เพียงพอครับ แค่สามข้อ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการบริหารองค์กร บริหารประเทศ มันจะต้องเจออะไรมากไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปสรรค เรื่องของผู้ที่เห็นด้วย เรื่องของผู้ไม่เห็นด้วย เรื่องของการแข่งขัน สิ่งที่ผู้นำที่ดีควรจะมีเพิ่มเติมหลังจากนั้นครับ มีอยู่สี่อย่างก็คือ หนึ่ง มีวิสัยทัศน์ สอง มีความกล้าในการตัดสินใจ สาม แล้วก็ต้องทำให้มันสำเร็จ สี่ เมื่อสำเร็จแล้วก็ต้องทำให้มันคงอยู่ยาวที่สุด แน่นอนครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับผู้นำที่คุณกำลังคิดอยู่นะฮะ มาถึงจุดนี้บางคนแอบมีการโต้เถียงครับว่าผู้นำ ที่ดีนั้นอาจจะมีแค่เรื่องเดียวที่เขายึดถือ แล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้นำดีได้ทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับคนหมู่มากที่ต้องการผู้นำในการนำทางไปในทางที่ดีแล้ว พวกเขาจะต้องมีลักษณะเหล่านี้ฮะ หลายๆปีที่ผ่านมาเราอาจจะมีผู้นำที่ครบทั้งหมดสี่อย่างเลยนะฮะ แต่ดันใช้สี่อย่างไปในทางที่ผิดครับ เขาสามารถที่จะมีวิสัยทัศน์ในการคอร์รัปชัน มีความกล้าตัดสินใจในทำที่สิ่งที่มันผิดกฎหมาย แต่ก็ทำให้มันกลายเป็นถูกกฎหมาย แล้วก็ เขาคิดมาแล้วว่าวิธีในการทำให้ของเขาสำเร็จทำยังไง สุดท้ายแล้วเขาจะทำให้มันอยู่ต่อไปยังไงล่ะ ก็เขาก็จะต้องอยู่ต่อในสมัยต่อไปไง สิ่งเหล่านี้น่ากลัวครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพทุกวันนี้ชัดเจนมากขึ้น แล้วเมื่อเรามีกฎเกณฑ์ในการตัดสินว่าผู้นำที่ดีควรเป็นยังไง เราก็ควรจะเอาไปใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป หลายคนบางคนหรืออาจจะไม่กี่คนที่รู้สึกว่า ทนอยู่กับปัญหาเหล่านี้มานาน จนกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว เราก็คิดว่า ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ดีกว่าไหม ซึ่งบางครั้งครับประชาธิปไตยอาจจะเป็นการเคารพความคิดเห็นของแต่ละบุคคล เราก็สะท้อนออกมา แต่ผมว่าประชาธิปไตยจะมีคุณภาพมากกว่านั้น ถ้า ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน มองคนรอบข้างด้วยครับ แล้วก็คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ ไม่ใช่ยึดติดความคิดของตัวเองเป็นอย่างเดียว อย่างน้อยครับ วันนี้เอาความรู้เล็กๆของผมเรื่องแค่นี้ แล้วก็ลองเอาไปตัดสินใจดูครับ แล้วก็ทำให้การเลือกตั้งคราวหน้าเราน่าจะได้ผู้นำที่ดีกับประเทศของเราอย่างจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ